เทศบาลตำบลน้ำเชี่ยวจัดแข่งขันพายเรือด้วยลำไม้ไผ่ประจำปี 2558 ที่คลองน้ำเชี่ยวตำบลน้ำเชี่ยว อำเภอแหลมงอบ จังหวัดตราด นายพีรพงศ์พิพัฒน์เลิศสกุล นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลน้ำเชี่ยว จัดการแข่งขันพายเรือด้วยลำไม้ไผ่ประจำปี 2558 ระหว่างวันที่ 12 ถึง 13 ธันวาคม โดยมีทีมผู้เข้าแข่งขันจำนวน 19 ทีม แบ่งเป็นชาย 14 ทีม และหญิง 5 ทีมสำหรับการแข่งขันครั้งนี้เพื่อเป็นการฉลองวันตรุษอี้ดิ้นอัชชาของชาวไทยมุสลิม อีกทั้งยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างประชาชนชุมชนน้ำเชี่ยว ซึ่งเป็นชุมชนมุสลิมและไทยมุสลิม รวมถึงชุมชนไทยพุทธแห่งอื่นๆในจังหวัดตราด โดยการแข่งขันพายเรือด้วยลำไม้ไผ่มีเอกลักษณ์ที่ถือว่าเป็นแห่งเดียวในประเทศไทย สำหรับการจัดการแข่งขันทีมชายผลแข่งขัน ทีมชนะเลิศ อันดับ 1 ได้แก่ทีมเมียเผลอ อันดับ 2 ทีมมาลัยเงิน ทีมอันดับ 3 สิงห์อ่างตากาด อันดับ 4 อบต.วังตะเคียน ส่วนประเภททีมหญิงชนะเลิศอันดับ 1 อบต.วังตะเคียน อันดับ 2 ทีม VR Friend อันดับ 3 ทีมกอไก่กุ๊กกุ๊ก และอันดับที่ 4 ทีมเทศบาลตำบลน้ำเชี่ยว